ถ้าชีวิตของคุณกำลังติดขัดหรือกำลังเฝ้ารอบางอย่าง แต่ไม่รู้ว่ามันจะมาถึงเมื่อไหร่หรือมันจะมาถึงจริงๆไหม ห้ามเลื่อนผ่านคลิปนี้เด็ดขาดเลยค่ะ เพราะควีนจะชวนทุกคนมาดูว่าสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดจะมาถึงก่อนสิ้นปีหรือเปล่า หรือมันมีอะไรที่ดีกว่ารอคุณอยู่ คลิปนี้ timeless เลือกอีโมจิที่ชอบไว้ในใจแล้วมาดูกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Super Thanks เป็นค่าครูให้ควีนด้วยค่ะกองที่หนึ่งโอเคค่ะ ถ้าคุณเลือกอีโมจินี้ควีนต้องขอพูดตรงๆค่ะว่าคำตอบคือยังไม่เกิดขึ้นค่ะ แต่เดี๋ยวก่อน <laughs> อย่าเพิ่งปิดคลิปนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่ได้สิ่งที่คุณต้องการ แค่มันแปลว่ามีอะไรที่ดีกว่ารออยู่นะ และบางทีค่ะ เราก็ต้องปล่อยมือจากสิ่งที่เราอยากได้ในตอนนี้ เพื่อเปิดทางให้สิ่งที่เหมาะสมกว่าเข้ามาในชีวิตนะคะ หรือบางทีมันอาจจะยังไม่ถึงเวลาของคุณ สิ่งนี้อาจจะเกิดขึ้น แต่ยังไม่ใช่ก่อนสิ้นปีนี้ค่ะ อย่าลืมว่าแม้ดอกไม้ยังต้องรอเวลาเบ่งบานเลยค่ะ คุณก็เหมือนกันนะคะกองที่สอง ถ้าคุณเลือกอีโมจินี้ คุณอยากบอกคุณว่าคุณต้องเชื่อมั่นค่ะ ใช่แล้ว เชื่อมั่นในตัวเอง และเชื่อมั่นในจักรวาล สิ่งที่คุณต้องการกำลังมาหาคุณ แต่ก่อนที่มันจะเกิดขึ้น คุณต้องปล่อยวางความคิดเชิงลบ ความกลัว และความสงสัยไปก่อนค่ะ จักรวาลกำลัง working so hard เพื่อ deliver สิ่งที่ดีที่สุดให้แก่คุณ ขอแค่คุณ believe in your journey ก็พอนะคะ กองที่สาม ว้าว ถ้าคุณเลือกอีโมจินี้ ควีนขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ โอกาสที่คุณรอคอยกำลังจะมาถึงในเร็วๆนี้ไพ่ที่ขึ้นนะคะ บอกชัดเลยว่าคุณพร้อมแล้วสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ สิ่งที่คุณต้องทำในตอนนี้คือเตรียมตัวให้ดีที่สุด เพราะโอกาสนี้อาจจะมาไวกว่าที่คุณคิดค่ะ จงเปิดใจและอย่ากลัวที่จะคว้ามันไว้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกกองไหนควีนอยากให้คุณจดจำไว้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณตอนนี้ล้วนพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเสมอ อย่าให้ความล่าช้าทำให้คุณหมดศรัทธา และอย่าปล่อยให้ความกลัวมาขวางทางความฝันของคุณ จักรวาลทำงานเพื่อคุณค่ะ และคุณแค่เชื่อพร้อมเดินหน้าต่อไป ถ้าใครที่อยากประสบความสำเร็จในชีวิตก็ลองมามาดูดวงมาปรึกษามาโค้ชกับควีนได้เลยนะคะ